ยังจะมาล้ม เอาลุกบ่ได้คืออันข้าวันทอนนี่ โอ้ตาย ยายเพิ่นมาเจ็บตองแล้วว่าล้มพี่น้องเอ้ย ลุกขึ้นได้บ่วะนี่ ฮะ หัวเข่าบ่แตกแล้วติปูนนี่เนี่ย จับหยังก็บ่จับเนาะ โอ๊ย เอามา มา
เดี๋ยว เดี๋ยวกูขึ้นแล้ว โอ้ โอ้ หัวคัก
ฮีฮีฮีติ
เออ โอ้ย
บ่มีไม้จับ เจ้าเป็นหยังคือไปจับหัน
โอ้ย กูจะเอาสองนี่ กูจะเอา
โอ้ย
สองนี่
เพิ่นเอาไว้ เพิ่นนึกว่ามันสิมีแนวจับเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยไปจับ ล้มกองก้นจูดกูด นี่นี่นี่ แบบเดียวคือเก่า พลาดท่า แทนที่สิได้ตองงาม มันบ่ได้ตองงามเด้อบัดนี้ เอาไปหมกหยังก่อวะ
เอ้า ผมจะห่อหน่อยมันเนาะ
โอ้
โอ้ ตาย
เอา เพิ่นว่าสิเอาตองไปเฮ็ดส้มหมูพี่น้อง
เออ ส้มหมูจักห่อ
ส้มหมู
โอ้ ตาย
ซั่วสิได้กิน ซั่วสิได้กินอะ ส้มสิแซ่บอยู่ดอกเนาะ คือว่า
เออ แซ่บอยู่
เฮ็ดส้มหมูส้มงัวได้หมดได้ใบตองพี่น้องเอ้ย
ต้มข้าวปาดนี่เว้ย
ข้าวต้มข้าวปาดกล้วยอันนี้บ่แม่นสุกแล้วบ่ยายนี่ เบิ่งเบิ่งแน่นี่เจ๊ มาเบิ่งไอ้กล้วยส้มเครือนี่ ข้อยว่ามันสุกแล้วเด้นี่ โอ้ มันแก่แล้วดิ คันแก่แล้วสิได้เอาลงนี่ นี่แหม เครือนี่แหม มันแต่นี่ละเด้ล่ะ มันตึงแล้วดิ แต่ผุ่นเครือผุ่นจังบ่ทันตึงนั่น นี่ เครือหนึ่งอัน หัว เจ๊ เอามีดมาสอยเอาหัวปีนั่น มันสุดแล้ว แต่ว่าเครือนี่บ่ทันได้แก่นี่ เครือนี่มันหลายหลายหวีเด้ กล้วยส้มพี่น้อง กล้วยส้ม บ่แม่นกล้วยน้ำว้าพี่น้อง กล้วยน้ำว้านี่มันสิ เนื้อมันสิเต็ม อันนี้มันหน่วยมันเป็นเหลี่ยม กล้วยส้ม กล้วยส้ม อันเครือนี่จังหน่วยใหญ่ข่อยว่ามันแก่แล้วนี่มันนี่เดี๋ยวมันเหลืองแล้วนี่มันแก่แล้วนี่
โอ้มันเลี้ยงไปจื้อ
บ่
เออเดี๋ยวให้มันแจ้ถ้าก้อนตึงๆอีกก็นะ
หน่วยใหญ่เนาะเนี่ย
สุกข้าเที่ยงใกล้มากินหน่อย
เออหน่วยใหญ่คัก
เออให้มันสุกโลดเออนั่นมันตึง เออให้มันตึงก่อน
ตึงจังตัด
เออ
จังหูว่าสุกวันเถอะ
อืม มัน
ตอนนี้บ่ฮู้จักว่าสุก
มัน แก่หรอมันตึงเนี่ย ให้มันตึงสักก่อน
นั่นน่ะไอ้ปีนะมันสุดแล้ว
เออมาหาถ้ากิน ถ้ากินข้าวโพดน้ำแก้วก็นั่งเอา
โอ้ยพอดีแล้วมันอันนี้แล้วบักฮุงต้นนี้ก็สิดกอยู่เด้นี่เจ๊
มาเที่ยวกูว่าโอ้ย ใบหุ้มแกงไฟสีใบหุ้ม
บ่ ใบหุ้มกับพันได้แกงบอก
แต่ละมึงเอานี่ไปแกงบ่ซ่าทำนี่
อันไหนเอาไปป้าอยู่บนเอาไปแล้ว
โอ้จี
เออ นี่มัน
มันแกง
นี่อัน
เออ
เขาว่าสิแกงอยู่พอต้นก็ว่าสิกินอยู่ว่าสั่น
เออ
แกงหวานหวาน
พูดกินน้ำมันเถอะโอ้ เดี๋ยวไปแกงให้ดอก
พุ่นแม่หน่วยสูงสูงพุ่นแม่
เออมือแรงเสียว
หน่วยมันไหนหน่วยใหญ่คือมันแก่แล้วหน่วยใหญ่นั่น
พี่ ใช่
สูงสูงพุ่นหน่วยใหญ่ๆนู่น
โอ้แก่แล้วนั่น
อัน
เอาหมูพี่พี่งาพี่กับพี่
แต่ว่าอัน เนื้อมันหลายหลายดิไว้หุ้มต้นนี่
มาแดงมันแกงเนาะ
เออ
มาแดงสิแกง มาแดง
นี่เดี๋ยวอยู่รอเจ้านี่ไอ้
เออนี่ไปนี่ไปกินน้ำเบิดหรอ
สองแซงพุ่นอยู่ข้างล่างพุ่น
พูดแต่คนกินน้ำเบิด
โอ้น่ะเคลื่อนนั่นน่ะอยู่ต่ำๆนั่นน่ะเจ้าบ่ต้องไปเอาอยู่สูง นี่ซ้ำนี่ก็กินบ่หมด
โอ้ นี่นะ เดี๋ยวมาแดงสิแกงส่ง
ต้นบักฮุ่งพี่น้อง เอามาปลูกใบโลนหมด มะละกอใหญ่มาปลูกใหม่พี่น้อง ใบโลนหมด นี่ไผ่หุ่งยอดมันเป็นตะกินบ่พี่น้อง ต้นมะรุมต้นมะรุม อันนี้กล้วยหอมทองพี่น้องนี่ต้น กล้วยหอมทอง มันคือกล้วยน้ำว้าน่ะแหละแต่ว่าเวลาหน่วยมันแก่แล้วมันสีเหลืองพี่น้อง ลักษณะหน่วยมันก็คือกันกับกล้วยน้ำว้า แต่มันหันสีหน่วยมันหันสีเหลือง เหลืองคือมันสุกนี่ล่ะ เขาเรียกกล้วยหอมทองแต่ว่ามันสุกมันแก่อีหลีนี่มันสีออกไปอีกสีหนึ่งสีจังไดล่ะ มันสีมีผสม ดำเนี่ยเป็นลายๆ กล้วยหอมทองเพิ่นวะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่มาชมคลิปพี่น้อง